สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศ มื้อนี้สาวคำกะได้รับของฝากจากฝั่งไทยพี่น้อง ได้รับของฝากจากหลวงพ่อเนาะพี่น้อง ได้รับของฝากจากหลวงพ่อที่อยู่ฝั่งไทย เพิ่นกะฝากของมาให้สาวคำและน้องเอเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาแกะพร้อมกันเลยเนาะพี่น้อง ว่ามีหยังเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเลยพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้อง สาวคำก็ขอขอบอกขอบใจหลวงพ่อหลายๆ เด้อ ขอให้หลวงพ่ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮง ตอนนี้น้องเอฟ้าวจะแกะแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาแกะนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่ามีหยัง แกะมันก็ได้น้องเอ น้องเอเห็นแล้ว ของอยู่เยอะแกะหั้นนะพี่น้อง ดีใจบ่น้องเอ สบายดีป้าลุงไว้ คันดีใจ สบายดีจ้ะ เบิ่งแม่สิแกะนี่ แกะก่อน แกะก่อน เอ บ่สบายดีบ่ซะ หึ เบิ่ง แกะแนวเลยเด้ น้องเอก็แกะครั้งแรกแม่นบ่น้องเอ หึ หากแกะกล่องเธอนี่แหละพี่น้องเอ้ย หากได้รับของฝากครั้งแรกนะ ว่าสิมีหยัง เดี๋ยวเฮามารอลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง มีหยังเนาะ สิมีหยังอยู่ทางเน้อนี่เนาะ นี่เอเนาะ รอลุ้นนำกันเนาะเอเนาะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวพี่น้อง หนาวหนาวได้แถวบ้านสาวคำนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เด้พี่น้อง นี่ ปลาหมึกแห้งพี่น้อง ปลาหมึกแห้งหนึ่งถุงเนาะ แล้วก็ปลาหมึกแห้งอีกสองถุง อันนี้ปลาหวานนะเด้พี่น้อง นี่เนาะ ปลาแห้งอันนี้เนาะพี่น้อง หนึ่งถุงแล้ว แล้วก็มีขนมเนาะ เด้ขนมหนึ่งถุง อันนี้ก็ขนมคือกันเนาะ ขนมน้องเอขนม ตัวนี้ก็ขนม ตัวนี้ก็ขนมเนาะ เดี๋ยวขนมสิเป็นอันนี้ ขนมน้องเอ ตัวนี้นะโกยบ่ ขนมโกยบ่ โกย โกย เบิ่งแม่แกะเถอะ ดีใจบ่เอได้กินขนม
ดีใจ
นี่ คือแบบนี้ นี่ กินกันพี่น้อง กรอบๆ ตัวนี้เป็น ตัวนี้แม่นโอวัลตินเนาะพี่น้อง โอวัลติน แล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้กะโอวัลตินคือกันพี่น้อง โอวัลตินสองซองพี่น้อง เฮ้ย ดีใจเด้ แล้วกะยังอีกอันหนึ่ง ที่เหลือก็นี่ จักแม่นที่เหลือนะพี่น้อง อันนี้ค่ะ ດຽວເຮົາຊິມາແກະເບິ່ງທາງໃນເນາະ ຈັກຊິແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ. ມັນຢາກຄືໝາກກະບົກນີ້ນະ ອາດຈະແມ່ນພີເດີ. ແກະເບິ່ງກ່ອນ ພີເດີເດ. ແມ່ ມາເບິ່ງໃຫ້ເຮົາແດ່ພີເດີນີ້ນະ ມິດມັນຊິເປັນແນວນີ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຄຳກໍບໍ່ເຄີຍເห็ນເນາະ ແບບນີ້ແຫຼະນະ. ພີເດີແມ່ນີ້ນະ ເບິ່ງຫັ້ນ ພີເດີນີ້ ໂທຂຽວບໍ່ ຫຼືພີເດີ ນີ້ຄືໄດ້ໂທ. ກອບໆເນາະແມ່.
ກອບ.
ໂຕນີ້ບໍ່ຮູ້ຈັກພີ່ນ້ອງ ຈັກແມ່ນຫຍັງຫະ ສາວຄຳບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເລີຍ <laughs> ບໍ່ເຄີຍກິນ ຫາກໍໄດ້ຮັບ ໄດ້ກິນຄັ້ງແລກເນາະ ອັນນີ້ຫະ. ເປັນມິດຄືມິດໝາກໂຖ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຊິໃຫຍ່ກວ່າມິດໝາກໂຖ່ ໃຫຍ່ກວ່າມິດໝາກໂຖ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ປາໝຶກແຫ້ງພີ່ນ້ອງ ສອງຖົງ ປາໝຶກແຫ້ງນີ້ສອງຖົງເນາະ. ອັນນີ້ປາຫວານນີ້ຖົງໜຶ່ງເນາະ.
ປາ
ປາ ນ້ອງເອີຍ ປາ. ແລ້ວກໍໝົດເນາະ ບັດນີ້ຂະໜົມ ຂະໜົມມີສາມຖົງ ສີ່ຖົງ ຂະໜົມມີສີ່ຖົງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສາມຖົງ ສີ່ຖົງ ຂະໜົມສີ່ຖົງ. ອັນນີ້ຈັກແມ່ນພີເດີ. ເກັບເອົາໄວ້ອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໝົດແລ້ວບັດນີ້.
ฮะ ไว้นี่แหละ ดู น้องเอก็ดีใจหลายพี่น้อง ได้กินขนม ปลายังบ่สุก ตัวนี้ปลาแห้ง ปลาแห้งตัวนี้ ได้กินขนม นี่ได้กิน มึงดูขนมนี้น้องเอ พี่น้อง ขนม แซ่บ หวาน อันนี้สาวคำบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ เป็นเม็ดดำๆ จักแม่นหยังพี่น้อง มันอยู่คือในโถหั้นนะ มันคือเม็ดในโถ แต่ว่าสาวคำบ่เคยกินนะคะ สาวคำก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ใผรู้จักก็คอมเมนต์บอกสาวคำหน่อยเด้อ ว่าเป็นหยัง สิเป็นแบบนี้เนาะ มาเด้อ กินขนมนำกันเด้อ เยอะไหม โอวัลติน หมดแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ มื้อนี้สาวคำก็ดีใจหลายๆ ได้รับอันของฝากจากหลวงพ่อที่อยู่ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากขนม แล้วก็ฝากปลาหมึกแห้ง แล้วก็ฝากอันโอวัลตินเนาะ มาให้น้องเอกับสาวคำ รู้สึกดีใจหลายๆ เนาะ กะสาวคำก็ขอขอบอกขอบใจหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่ออันอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮง และขอให้อยู่ดีมีแฮงตลอดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ สาวคำกะสิขอจบไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในตอนต่อไปเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย